สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ DS Channel ในคลิปนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับสาเหตุการตายของพญาอินทรีคิ้วขาว โดยผมจะยิงจากตามนิยายนะครับ ส่วนจะมีเนื้อหาสาระอะไรบ้างนั้น เรามาฟังกันเลยครับ หลังจากที่ต่อสู้กับสามหลวงจีนบ่วงวชิระกำราบมารอย่างดุเดือด เตียบ่อกี้และพรรคพวก ก็ได้เดินทางลงจากยอดเขาวัดเซาหลิน พร้อมกับกล่าวประโยคอย่างลังเลใจว่า หากอาจารย์ปู่ของข้าพเจ้ายอมลงจากเขาและร่วมมือกับข้าพเจ้า ย่อมทำลายบ่วงวชิระกำราบมานี้ได้ แต่ความเคลื่อนไหวนี้จะกระทบกระเทือนถึงความสัมพันธ์ของสำนักเซาหลินกับสำนักบูตึง และไม่แน่ว่าอาจารย์ปู่จะยอมรับปากอีกทั้งอาจารย์ปู่นั้นมีอายุนับร้อยกว่าปี แม้มีพลังการฝึกปรือถึงขั้นสุดยอดจะอย่างไรก็มีอายุสูงวัย หากเกิดข้อผิดพลาดจะทำประการใดดี พญาอินทรีคิ้วขาวพันผุดลุกขึ้นยืนแล้วหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่ากล่าวว่า หากนักพจน์เตีย ยอมลงจากเขาย่อมลงมือเป็นผลสำเร็จ วิเศษ วิเศษแท้ หัวเราะอย่างแห้งแล้งหลายเสียง จากนั้นซุ้มเสียงก็พันขาดหายไป ชนชั้นผู้นำนิกายเมงกาเห็นใบหน้าของพญาอินทรีคิ้วขาวเปี่ยมด้วยรอยยิ้ม แต่คนกลับยืนแข็งทื่อล้วนบังเกิดความประหลาดใจอย่างยิ่ง เอี้ยเซียวจึงถามว่าท่านเจ้าอินทรีท่านคาดคิดว่านักพจน์เตียยอมลงมือหรือไม่ ถามติดต่อกันสองครั้งพญาอินทรีคิ้วขาวหาตอบคำไม่ ร่างก็ไม่ขยับเคลื่อนไหว เตียบอกกี้ใจหายวาบ ยื่นมือแตะชีพจรหัวใจของท่านตา มีคาด ชีพจรหยุดเต้น คนเสียชีวิตไปแล้ว เพราะเมื่อครั้งก่อนพญาอินทรีคิ้วขาวอยู่บนยอดเขากวงเม้งเต็ง หานสู้กับยอดฝีมือหกสำนักใหญ่ ได้สูญเสียพลังไปเป็นจำนวนมาก และเมื่อครู่ก็กัดฟันต่อสู้กับหลวงจีนชลาโตหลัง ใช้เรี่ยวแรงจนหมดสิ้น บวกกับมีอายุสูงวัย สุดท้ายก็เฉกเช่นตะเกียงน้ำมันใกล้สิ้นแสงไป ในตอนนั้นเตียบ่อกี้ก็โอบซากศพของท่านตา ส่งเสียงร่ำไห้ออกมา ฮึงเอี้ยอ้วงก็พุ่งเข้ามา เปล่งเสียงร่ำไห้คร่ำครวญ ชนชั้นผู้นำนิกายเม้งก่าล้วนหลั่งน้ำตา ข่าวร้ายพอแพร่สะพัดออกไป สาวกนิกายเม้งก่าที่เคยสังกัดนิกายเหยี่ยวฟ้า ถึงกับส่งเสียงร่ำไห้ดังระงม หลายวันมานี้ นิกายเม้งก่าวุ่นวายกับการจัดงานศพให้แก่พญาอินทรีคิ้วขาว ชนชั้นชาวบูลิมและค่ายสำนักต่างๆก็ทยอยเดินทางมาถึงคนที่นับถือเลื่อมใสเกียรติภูมิของพญาอินทรีคิ้วขาวล้วนมาเคารพศพที่เพิงไม้เจ้าอาวาสวัดเซาหลินและคงตีไต้ซือก็มาเคารพศพเช่นเดียวกันจากนั้นก็จัดหลวงจีนสามสิบหกรูปมาสวดมนต์ให้แก่วิญญาณผู้ร่วงลับแต่สวดได้ไม่กี่ประโยคก็ถูกหึงเอี้ยอ้วงกวดกระบองขับไล่ออกไป และจิวเตียงที่อยู่ด้านข้างก็ด่าทอหลวงจีนของวัดเซาหลินว่าพวกถือธรรมะอันจอมปลอม และนี่ก็คือสาเหตุการตายของพญาอินทรีคิ้วขาวที่มีบรรยายไว้ตามนิยายครับนอกจากฝีมือแล้วก็คือความกล้าหาญของท่านนี่แหละครับเพราะสู้จนตัวตายสู้เพื่อหลานรักสู้เพื่อความยุติธรรมสู้เพื่อเหล่าพี่น้องและสู้เพื่อนิกายซึ่งถือว่าเป็นบุคคลที่น่ายกย่องยิ่งนัก